ตาซะนะลูกนะไม่ต้องห่วงแม่กับยายนะลูก หลับให้สบายนะลูกหมดเวรกันแล้วนะลูกลูกก็ไม่ได้เคยทำอะไรให้เสียหายเลย แม่กับยายก็รักเองจังเลยแม่ก็รักลูกมากลีโอ นอนหลับให้สบายนะลูกนะ
เศร้าสลด เจ้าลีโอหมาดังจากวลีไอ้หนูของยายเสียชีวิต เผยคลิปสุดบีบหัวใจแม่ตุ๊กสะอื้น ส่วนยายหอมหัวน้อง บอกลาหลับให้สบายนะลูก ทำเอาชาวเน็ตน้ำตาไหลไปตามๆกัน สำหรับเจ้าลีโอเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์วัย 11 เดือน โด่งดังจากความน่ารัก แสนรู้ คอยดูแลคุณยาย เวลาแม่ไปทำงาน กลายเป็นไวรัลในวงกว้าง จากคลิปยายไล่ลีโอออกจากบ้าน
ไปเถอะไปจากยายนะลูกนะยายก็ไม่อยากให้เองไปแต่จำเป็นนะให้เองไปเพราะมันเองมันกินเยอะ ยายก็ไม่มีเวลาจะป้อนและกินเองก็ไม่ได้ตายเจ็บวันไหนเขารักเองเขาก็ให้เองอยู่เองนะลูกนะ เองไปยายก็คิดถึงเองจะตายอยู่แล้วเก็บกระเป๋าเดินไปตามถนนนะลูก ยายไม่เลี้ยงแล้วยายเหนื่อย นั่งก็นั่งตักยาย ยายก็จะไม่ไหวแล้ว ไปเดินเก็บกระเป๋าออกไปเลยนะลูกนะเอาขนมใส่เป๋าไปด้วยนะลูกถ้าหิวก็เปิดกระเป๋า
แม้แต่ตอนคุณยายป่วย เจ้าลีโอยังนอนเฝ้าไม่ห่าง แสดงออกถึงความรัก ความผูกพัน จนมีผู้ติดตามบนแฟนเพจลีโอ #ไอ้หนูของยาย มากกว่า 360,000 คน อย่างไรก็ตาม เจ้าลีโอถูกตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็ง นอนซม ทานได้น้อย ต้องให้น้ำเกลือ รวมถึงเวลาขับถ่ายที่ต้องดูแลแบบนี้ เพราะเจ้าลีโอนั้นขยับตัวไม่ได้ สุดท้ายลีโอไม่ไหว ขอลาแม่ตุ๊ก คุณยาย และพี่ๆ กลับดาวหมา โดยมีคุณยายมาส่งครั้งสุดท้ายด้วยวลีแสนเศร้า หลับให้สบายนะลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ